สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ความจริงที่ชวนสะพรึง สามผลกรรมเมื่อเลี้ยงแมว คำสอนจากพระพุทธเจ้าท่านผู้ฟังครับ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไม บางครั้งความรักที่เรามอบให้กับสัตว์เลี้ยง จึงกลายเป็นบ่วงที่ผูกใจเรา แน่นหนาจนแม้นหลังความตาย วิญญาณยังไม่สามารถที่ จะไปต่อได้ และทำไม บางคนเพียงเลี้ยงสัตว์ด้วยใจ เมตตาเล็กน้อยแต่กลับได้รับบุญกุศลมหาศาล จนชีวิตเปลี่ยน เรื่องราวนี้จะเปิดเงื่อนงำของผลกรรมสามประการ ที่เกิดขึ้นเพียงเพราะการเลี้ยงแมว สิ่งที่หลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องเล็ก แต่แท้ที่จริงแล้วสะท้อนกฎแห่งกรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้ง หากคุณเคยรักแมวเคยกอดแมว ด้วยใจ คุณควรฟังเรื่องนี้ให้จบ แล้วคุณอาจจะพบกับคำตอบ ของคำถามในใจของคุณมาตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Kruchok Channel วันนี้ จะขอเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับทุกท่านครับ ที่กำลังค้นหาความสุข ให้เกิดขึ้นภายในใจ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเรื่องเล่าบนถนนสายใหญ่ ในกรุงเทพมหานครยามค่ำคืน ผู้คนต่างเร่งรีบกลับบ้านรถยนต์หลายคันแล่นผ่านไปอย่างไม่สนใจ สิ่งรอบข้าง ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์และแสงไฟสลัว มีเสียงร้องอังแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน เมียวเมียวดังขึ้น จากทาง หญิงสาววัยทำงานคนหนึ่งชื่อว่ามินตา เธอเพิ่งเลิกงานจากออฟฟิศ ใจกลางเมือง ด้วยอารมณ์ขุ่นมัวจากงานที่เร่งรัด และหัวหน้าที่เข้มงวด ทำให้เธอเดินอย่างหมดแรง แต่เมื่อเสียงเล็กๆของสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่ง ดังขึ้นมาในความมืด เธอก็หยุด ก้าวแล้วก็หันไปมองตรงพงหญ้า ริมถนน มีร่างเล็กๆของลูกแมวสีขาวดำ กำลังนอนดิ้นอยู่ มันถูกรถชนขา มันถูกรถชนที่ขาหลังผิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความกลัว แต่ยังพยายามร้องขอความช่วยเหลือ หัวใจของผู้หญิงคนนั้นสั่นไหว เธอก็รีบวิ่งเข้าไปอุ้มมันขึ้นมา โดยไม่ลังเล มือของเธอสัมผัสได้ถึงร่างที่อ่อนแรง และสั่นสะท้าน ไม่เป็นไรนะเจ้าเหมียว เราจะพาเจ้าไปหาหมอเอง เธอก็ตัดสินใจเรียกรถแท็กซี่ตรงนั้น ทันที พาแมวไปยังคลินิกสัตว์ที่ยังเปิดอยู่ แม้นค่ารักษาจะสูง และก็เป็นเงินเก็บที่เธอต้องใช้จ่าย อย่างระมัดระวัง แต่เธอก็ได้ยินดีที่จะเสียสละเพื่อชีวิตตัวเล็กนี้ เมื่อแมวได้รับการรักษาแพทย์แจ้งว่า แมวรอดชีวิตได้แม้นจะต้องการพักฟื้นและใช้เวลา เธอก็นั่งเฝ้ามองมันทั้งคืน ในห้องพัก ในห้องพักสัตว์ราวกับว่าเธอกำลังจะดูแลเพื่อนเก่าแก่ ที่รู้จักกันมานาน ใจของเธอเบิกบานขึ้นอย่างประหลาด แม้นร่างกายจะเหน็ดเหนื่อย แต่เมื่อเห็นดวงตาของแมวที่ค่อยๆคลายความเจ็บปวด แล้วก็หันมามองด้วยสายตาที่อุ่นๆ ก็ทำให้เธอมีรอยยิ้ม ในค่ำคืนนั้นเอง เธอระลึกถึงคำสอนที่เธอได้ยินจากพระสงฆ์ในวัยเด็กว่า เมตตาจิตเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรา มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ ไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ มนุษย์หรือสัตว์ เพราะทุกชีวิตล้วนปรารถนาความสุข และเกลียดความกลัวของความทุกข์เหมือนกัน เรื่องของมินตาในยุคปัจจุบันนี้มีความคล้ายกับสุวรรณสามชาดกหนึ่งในทศชาติชาดก อันยิ่งใหญ่ โดยมีใจความว่า ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นบุตรของฤาษี และภรรยา ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในป่าทั้งสองตาบอดสนิท ไม่สามารถดูแลตนเองได้ แต่ก็ยังคงรักษาศีล และก็ ปฏิบัติธรรม เมื่อสุวรรณสาม เกิดขึ้นแม้นเป็นเพียงเด็กเล็ก แต่กลับมีใจโอบอ้อมอารีมุ่งมั่น ที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเต็มกำลัง ทุกวันเขาจะตักน้ำจากลำธารเก็บผลไม้ หรือสมุนไพรในป่า ปฏิบัติพ่อแม่ด้วยความรัก ความกตัญญูนี้ไม่ใช่เพียงการเลี้ยงดูทางกาย แต่ยังรวมไปถึงการดูแลใจพูดจาอ่อนหวานปลอบโยนพ่อแม่ ไม่ให้รู้สึกทุกข์เพราะความพิการ ในวันหนึ่งมีพระราชาพร้อมด้วย พรานเสือเดินทางผ่านเข้ามา พระราชาต้องการล่าสัตว์เพื่อสำราญ นายพรานได้เห็นสุวรรณสามกุมารกำลังตักน้ำที่ลำธาร เขาก็สวมภาพ เปล่งประกายเหมือนทอง จึงเข้าใจผิดว่าเป็นกินนรหรืออมนุษย์ที่อยู่ในป่า นายพรานจึงยกธนูเล็งได้ที่ สุวรรณสามแล้วก็ปล่อยลูกศรออกไป พุ่งตรงเข้าสู่ร่างกายกุมาร จนบาดเจ็บสาหัสเลือดไหลนอง สุวรรณสามเมื่อถูกยิงก็ไม่ได้โกรธแค้นกลับระลึกถึงพ่อแม่ ที่ตาบอดรออยู่ในกระท่อม เขากังวลเพียงว่า ใครจะเลี้ยงดูพวกท่านหากเราต้องตายไป แม้นบาดเจ็บใกล้สิ้นใจ สุวรรณสามยังได้พูดกับนายพรานว่า ข้าไม่เสียใจ ที่ตัวเองต้องตาย แต่ข้านี่เสียใจที่พ่อแม่ตาบอดจะไม่มีผู้เลี้ยงดูคำพูดนี้ สะท้อนถึงจิตใจที่ไม่เห็นแก่ตัวคิดถึงผู้อื่นก่อนแม้ในวาระสุดท้าย ยังไม่ลืมความกตัญญู นายพรานได้ยินก็เกิดความสำนึกผิด เขารู้แล้วว่าเด็กตรงหน้าไม่ใช่อมนุษย์แต่คือมนุษย์ผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ในขณะนั้นเอง เหล่าเทวดาผู้ที่คอยดูแลพระโพธิสัตว์ก็ปรากฏกาย พวกเขาอธิษฐานให้สุวรรณสามไม่ตาย ด้วยบุญกุศลแห่งความกตัญญู ด้วยบุญกุศลแห่งความกตัญญูและเมตตาที่สะสมมาปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้น ร่างกุมารที่ถูกธนูแทงกลับฟื้นคืน เลือดที่ไหลหยุดลงราวกับได้รับพลังคุ้มครองจากสวรรค์ ไม่เพียงเท่านั้นครับดวงตาของบิดามารดาที่มืดบอดมานาน ก็กลับคืนสว่างแจ้งด้วยอานุภาพแห่งบุญเช่นกับสุวรรณสามเมื่อฟื้นขึ้นมา ได้ ก็ไม่ได้โกรธเกลียดนายพรานผู้ที่ทำร้ายตนแต่กลับให้อภัย เขาพูดกับนายพรานว่า บุคคลย่อมผิดพลาดได้การที่ท่านทำไป เพราะไม่รู้ไม่ใช่เจตนา จะฆ่าข้าจึงไม่โกรธคำพูดนี้ทำให้นายพราน ถึงกับน้ำตาไหล ก้มกราบสุวรรณสามและสำนึกในบาปกรรมของตน คุณธรรมที่แสดงออกกตัญญูกตเวทีคือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ คือรากฐานคุณธรรมใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดกตัญญูรู้คุณ ผู้นั้นจะเป็นผู้ประเสริฐเมตตาและกรุณา แม้นบาดเจ็บสาหัส สุวรรณสามยังห่วงพ่อแม่ไม่ห่วงตัวเอง แสดงถึงจิตเมตตาที่แท้จริง การให้อภัยแทนที่จะจองเวรเขากลับให้ อภัยนายพรานแสดงถึงปัญญาอันสูงส่ง พลังบุญความดีที่สั่งสมไว้ไม่หายไปไหน แต่คอยคุ้มครองในยามวิกฤตพระพุทธองค์เมื่อเล่าชาดกนี้แก่พุทธบริษัทได้ตรัสยืนยันว่า ผู้ที่กตัญญูรู้คุณเป็นผู้มีบุญใหญ่ แม้นประสบภัยก็มีทางรอดนี่พระโอวาทที่ชี้ว่า กตัญญูเป็นคุณธรรมสูงสุด เหนือแม้นการกระทำบุญอื่นๆ เพราะเป็นรากฐานของการมีใจเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น มินตาผู้เพียงช่วยเหลือแมวตัวเล็กก็ได้สร้างพลังบุญไว้ในใจ ดวงจิตซึ่งจะผลิตดอกออกผล ในชาตินี้และในภพหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดมีเมตตาจิตต่อสัตว์ทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมได้บุญอันไพบูลย์ นี่คือหัวใจของฉากนี้ การเลี้ยงดูแมวด้วยใจบริสุทธิ์ทำให้ได้รับบุญใหญ่ เมตตาเท่ากับความสุขปัจจุบัน ปัจจุบันผู้ที่มีเมตตาจะมีไม่ มีใจที่เบิกบานไม่หมกมุ่นเมตตาเท่ากับรากฐานปัญญา เพราะเมื่อใจสงบด้วยความเมตตาจิต ก็พร้อมต่อการเรียนรู้ธรรมะอันลึกซึ้ง มินตาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจเล็กๆในคืนนั้น จะได้ปูทางให้เธอก้าวสู่เส้นทางธรรมะ ที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวที่จะนำไปสู่ความผูกพัน ความยึดติดและบทเรียนแห่งการปล่อยวาง ในเรื่องราวต่อๆไป หลังจากเรื่องของมินตาที่เลี้ยงแมวด้วยเมตตาเราจะขยับไปดูอีกมุมหนึ่ง ของชีวิตมนุษย์ ที่ไม่ได้ผิดเพียงเพราะขาดเมตตา แต่เพราะมากเกินไป จนกลายเป็นพันธนาการที่รั้งดวงจิตแม้กระทั่ง หลังความตาย วศินใช่ชายวัยกลางคนทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ ในบริษัทใหญ่ เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานานไม่มีครอบครัวไม่มีภรรยาหรือบุตร แมวหนึ่งตัวคือเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอด แมวของเขาชื่อว่าน้ำตาล เป็นแมวพันธุ์ไทยตัวผู้ที่เขามาเก็บมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆวศินเนี่ยรักมันยิ่งกว่าทุกสิ่งกอดมันทุกวันคุยกับมัน เหมือนเพื่อนเขามักจะโพสต์รูปแมวลงโซเชียล มีผู้ที่ติดตามจำนวนมากแต่ในใจลึกๆเขารู้ว่าที่เขายังมีแรงทำงาน ก็เพราะมีน้ำตาล รออยู่ที่บ้านทุกคืนก่อนนอน วศินจะพูด ว่า แล้วก็น้ำตาไหลออกว่า วันหนึ่งแกไม่อยู่พี่ก็คงอยู่ไม่ได้ คำพูดนี้ไม่ใช่เล่นๆแต่เป็นความจริง ที่ผูกมัดจิตใจเขาแน่นหนาการเวลาผ่านไป โรคภัยมาเยือนวศินป่วยด้วยโรคหัวใจ เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลในคืนหนึ่ง ร่างกายอ่อนแรงแต่ใจกลับห่วงแมวที่บ้าน เขาพูดกับพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าใครช่วยดูแล น้ำตาลให้ผมด้วย ช่วยดูแลน้ำตาลให้ผมด้วยนะอย่าให้มันอยู่คนเดียว ขณะนั้นเขาไม่ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ได้ระลึกถึงคำสอนไม่ได้ทำใจให้สงบเข้าสู่ธรรมแต่ใจทั้งหมด ผูกอยู่กับแมวตัวเดียวเท่านั้นพระพุทธองค์ตรัสไว้ในปัจฉิมนิกายมูลปนาว่า สัตว์ทั้งหลาย ไปตามจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายของวศินไม่ได้ผูกอยู่กับพระธรรม แต่ไปผูกอยู่กับแมวเมื่อวศินสิ้นใจวิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ในห้องพักของตน เขามองเห็นร่างไร้ลมหายใจนอนอยู่บนเตียง แต่จิตของเขากลับ กลับไม่ยอมไปเพราะเขายังห่วงเขายังผูกพันเขายังพูดกับแมวตัวเดิมว่าน้ำตาลอย่าทิ้งพี่นะทุกคืน ที่แมวเดินในห้องวิญญาณของเขาก็เดินตามมัน คือความผูกพัน ที่ไม่ยอมสลายแม้นแมวไม่รู้ตัว แต่ดวงวิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า สิ่งใดมีความรักความห่วง สิ่งนั้นย่อมมีความทุกข์ ทุกความรักที่ไม่รู้จักวางกลายเป็นอุปทาน คือการยึดมั่นถือมั่น ยึดสิ่งนั้นเป็นของเรา เป็นตัวของเรายิ่งผูกกันไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ